สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่องSuaNoy Channel นะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในเกม Kung Fu House เซิร์ฟไทยนะครับสำหรับในวันนี้ ผมจะมาต่อจาก อี พี ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ค้างคาใจเนาะ ก็สำหรับ อี พี ก่อนผมทำเป็นตัวละครสายโจมตีเดี่ยวไปนะครับวันนี้ผมเลยจะมาทำในหัวข้อ เก้า ตัวละครโคตร tank และ sup tank ยอดฮิตนะครับ วันนี้ผมขอเรียงจากตัวละครยอดฮิตที่สุดจนณปัจจุบันนี้ไปจนถึงตัวละครที่ยังมีคนใช้อยู่นะครับ ขอเรียงจากมากไปน้อยแล้วกันเนาะวันนี้เราจะคลิปก่อนทำจากน้อยไปมากเนาะมา มาที่ตัวละครตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นคือเจ้าตัวละครพระภัทรเถระของเราเองนะครับ ก็ใช้คำว่าพี่แกใส่สบงแล้วทรงพลังมากแกยืนครองอันดับหนึ่งมาโคตรนาน อ่ะสำหรับพระภัทรเถระเป็นหนึ่งในตัวละครที่นานๆทีจะมาในหอใช้จ่ายนะแล้วก็มาหอเติมเงินบ้างเนาะ สำหรับพระภัทรเถระนะครับ เนื่องจากว่ามีกำลังภายในและเลือดที่ถึกมากๆนะครับ เลยทำให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากเนาะ และ skill ของเขาเป็น skill เดี่ยวนะที่ใช้คำว่าแรงมากๆเลยนะครับ อ่ะสำหรับพระภัทรเถระนะครับ เขาใช้คำว่าเป็นเหมือนกับตัวละครแท้งสายล้วงเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเนื่องจากสถานะ ไร้ลำดับของเขานะครับทำให้การโจมตี skill ของเขา ไปโดนตัวหลังซะส่วนมากนะ เพราะว่าไร้ลำดับเขาติดบ่อยมากเลยนะคุณผู้ชมแม่นึกว่าเป็นจิวยี่สอง อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับพระภัทรเถระเนาะ เราไปกันต่อที่ตัวละครตัวที่สองดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวละครเตียกุนป้อนะครับ หรือว่าตัวละครเตียชัมฮงในวัยหนุ่มนะครับ เป็นปรมาจารย์สำนักบูตึงเนาะ อ่ะสำหรับเตียกุนป้อนะทุกคนก็คุ้นหน้ากันดีแหละ เจอบ่อยเหลือเกิน ไม่ได้ชนะเขานะโดนเขาตบบ่อยเหลือเกิน อ่ะสำหรับเตียกุนป้อนะตอนนี้ก็มีตลาดมืดมานะครับ ก็สามารถใช้เหล้าแปดร้อยยี่สิบไหในการแลกได้นะครับ ต่อหนึ่งตัวละครแล้วก็มีห่อจกเต๋าเตียกุนป้อ เสี่ยวเกี้ยวจิวยี่นะครับ ก็สามารถแลกได้สี่ตัวละครเลยเนาะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะครับ ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะ มากันต่อที่ตัวละครตัวที่สามนะครับก็คือเจ้าตัวละครตี้ซื่อเทียนนะครับป๋าตี้ของเราเองเนาะ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้คำว่าประมาณหนึ่งปีที่แล้วโคตรเทพเลยทีเดียวนะครับ คือพี่แกนี่ยืนชนกับอูหมิงมันเลยอะชนเตียกุนป้อก็ได้ไม่เคยกลัวนะพี่แกบอก อ่ะสำหรับตี้ซื่อเทียนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้คำว่ากำลังภายในถึกชิบหาย เยอะมาก จะเล่นเสียงทำไมวะ นั่นสิอ่ะสำหรับตัวละครตี้ซื่อเทียนนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้คำว่ายืนได้ถึกมากๆ แล้วก็เล่น sup tank ได้โหดและโกงมากเนาะ ตี้ซื่อเทียนก็นานๆจะมาทีนะครับ ถ้าเกิดสมมติตี้ซื่อเทียนมาแล้วทุกคนก็เตรียมทองไว้ให้พร้อมเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมได้สังเกตมาหลายปีนี่คือ ตี้ซื่อเทียนมาปุ๊บหอใช้จ่ายถัดไปแม่งมารต้นหลังมาคู่กันเลย เหมือนเอามาทำวาสนา อืมผมใบให้แค่นี้แหละ อาจจะคาดเคลื่อนได้น่าจะเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ด่ากูอีก อ่ะไปต่อที่ตัวละครตัวที่สี่ดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวที่สี่นั่นก็คืออูหมิงนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ทุกคนสับสนกันเยอะนะว่าอูหมิงกับอูหมิงคืออันไหนนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีละตัวนะทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่าคำว่า อูกับอูนะครับ นี่คือตัวละครที่ใช้คำว่าเล่นดีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้สุดมากนะ ไม่ได้ว้าวมาก อูหมิงคือเจ้าตัวละครตัวนี้นะทุกคนสังเกตนะจะเป็นจัตวานะอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นตัวที่มีชื่อว่าอูหมิงนะเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าอูหมิงเป็นไม้เอกนะครับ อย่าสับสนนะ บางคนนี่คือแบบโอ้โห อูหมิงมาโอ้โหเปลืองหยกเปลืองนู่นเปลืองนี่ซุมชิบหายนะทุกคนเสียหยกฟรีเสียทองฟรีเลยนะ อ่าดูดีๆนะ ถ้าเกิดใครจะเล่นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อเนาะมาเรากลับมาเข้าเรื่องที่ตัวละครเราต่อดีกว่านะสำหรับตัวละครอูหมิงนะครับ เป็นตัวละครที่คนเขานิยมใช้มายืน sup tank ในปัจจุบันส่วนน้อยแล้วนะครับแทงก็น้อยมากๆแบบร้อยทีมเจอทีมหนึ่งอะที่จะมีคนเล่นอูหมิงนะครับ แต่ก็เป็นตัวละครที่เล่นดีอยู่นะครับ ไม่ได้แย่มากเนาะ แล้วก็มากันต่อที่อันดับที่ห้านะก็คือเจ้าตัวละครตักมอนะครับ ก็ถามว่าทำไมผมถึงเอาตักมอมาไว้อันดับที่ห้านะครับ ทำไมไม่เอาไปอันดับที่สี่เนื่องจากที่ว่าผมชอบอูหมิงมากกว่าตักมอนะครับ แค่นี้แหละเหตุผล อืม น่าหมั่นไส้ไหมล่ะ อ่ะมาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะกดปิดแล้วก็ unsub ช่องกูเนี่ย มานะครับสำหรับเจ้าตัวละครตักมอนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้คำว่ายืนแทงได้โหดมากๆนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่ หาของวาสนาได้ยากพอสมควรนะครับ แล้วก็จะเกิดปั้นไม่สุดจริงๆจะเล่นยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนส่วนน้อยจะเล่นกันนะครับ เนื่องจากว่า จำนวนเงินที่เติมไปถึงนะครับ แล้วก็มีของพอสมควรเนาะเขาจึงนิยมเล่นกัน เพราะว่าเจ้าตัวละครตักมอ มีค่าต้านคีที่เยอะมากๆทุกคนจะสังเกตนะ เนี่ยแค่เลเวลหนึ่งนะให้มาสี่ร้อยห้าสิบเลยโคตรเยอะเลย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวละครตักมอเนาะ เราไปกันต่อที่ตัวละครตัวที่หกกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเจ้าตัวละครตัวที่หกก็เป็นใครอื่นไกลไม่ได้นะครับ อยู่ในเยื้อยุทธจักรนี่แหละ นั่นก็คือเจ้าตัวละคร ต๊อกโกคิวป้ายหรือว่าตักโกคิวป้ายที่คนเขานิยมเรียกกันนะครับสำหรับตัวละครต๊อกโกคิวป้ายนะครับ เนื่องจากในอดีตของเขาเป็นตัวละครสายแท้งสดตีสดได้โหดมากๆนะครับหรือว่าแท้งสายสวนนะครับ คือตีมาหลบแล้วตีธรรมดาสวนกลับไปนะครับเมื่อโดนโจมตีเนาะ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครสายแท้งตีสดที่โหดมากๆนะครับ ชวนน่าคิดถึงแต่ก่อนเนาะ อ่ะอยู่ดีๆกูมารู้ความหลังได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไปกันต่อได้แล้ว ไป ต่อที่ตัวละครตัวที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวละครสงป้าเนาะ สำหรับตัวละครสงป้านะครับ ใครที่ดูฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าจะรู้จักเขาดีนะ เป็นอาจารย์ของเนี่ยเฟิงและปู้จิ้งหวินนะครับ สำหรับสงป้าเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนเอามาเล่น sup tank น้อยพอๆกับอู่หมิงนะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ มันไม่โหดเหมือนแต่ก่อนนะ เพราะว่ามีตัวละครที่แรงอย่างห่อจกเต๋าเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าห่อจกเต๋านี่คือ ตีทีถ้าเกิดแทงไม่สุดจริงนี่แทงไปก่อนเพื่อนเลยนะ ถ้าเกิดโดนทีนี่หายสามได้เลยนะ อ่ะ ก็จะมีแค่ข้อมูลประมาณนี้สำหรับสงป้าเนาะ ผมก็ไม่ได้ไม่แนะนำให้เล่นนะ เพราะว่าสงป้ามัน เปลืองของอัพอ่ะ จะไปหาเลย ต่อที่ตัวละครตัวที่แปดกันเลยดีกว่านะครับ ใกล้ถึงระดับสุดท้ายแล้วเนาะ นั่นก็คือเจ้าตัวละคร เยิ่นหว่อสิงนะครับ ในสำนักเย้ยยุทธจักร หรือว่าประมุขพักตระวันจันทรานั่นเอง โอ้ย เล่นใหญ่จนเจ็บคอแล้วคุณผู้ชม ยังไม่กด subscribe กับกดไลค์ผมอีกเหรอ ไปกดไลค์ อ่ะ กลับมา ติดเลี่ยนทั้งคลิปอ่ะ คลิปนี้ติดเลี่ยนทั้งคลิป เผลอๆติดเหลืองด้วยคำหยาบเยอะ อ่ะ สำหรับเยิ่นหว่อสิงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนยังเล่นกันอยู่นะครับ ก็ถือว่ามากกว่าสงป้า บุลลี่แม่ง อ่ะ ก็สำหรับเยิ่นหว่อสิงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นได้ดีพอสมควรนะสำหรับตอนนี้เนาะ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ครับผม แค่นั้นแหละ ไม่แนะนำให้เล่น อย่าไปสรรหาเล่นล่ะ เนื่องจากว่าตัวละครมัน ผมมองว่ามันไม่สุดนะ ถ้าเกิดเล่นดีๆอ่ะมันไม่สุดเท่าไหร่ เพราะตัวละครมันเป็นตัวละครที่เก่าแล้ว เก่ามากๆนะครับ เก่า บอกว่าเก่า ไม่แนะนำให้เล่น ใครยังปั้นอยู่นะตีมือเลย เปลืองของ แม่ แต่ถ้าเกิดชอบก็เล่นไปเลยนะครับ อย่ามาด่าผมเลย มาทุกคน เรามาที่ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ ตัวละครอันดับที่เก้า เล่งหูชง เสียงเหี้ยอะไรครับ อ่ะ สำหรับตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ ตัวละครเร่งหูชงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนเขาเล่นกันอยู่นะครับ เอามายืนสลับกับเยิ่นหว่อสิงเนาะ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนเขาเล่นเนื่องจากว่ามันมีการโจมตีสดที่สวนกลับไปได้แรงและดูดเลือดได้โหดมากๆนะครับ ก็ เป็นพอๆกับโตโกคิวป้ายในสมัยก่อนเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวละครเร่งหูชงเนี่ย เท่ อืม เท่ เท่ ใช่ มันเท่ มันเท่ ทุยหยอกเล่น สำหรับตัวละครเล่งหูชงนะก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนเขาเล่นเนื่องจากว่าเล่นในเซต ฮะ เล่นในเซตเยื้อยุทธจักรนะครับ กับตรงฟังปูป้ายแล้วก็เยื่นหวอสิงได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไปเป็นแท้งเป็นบางครั้งบางคราเนาะ เพราะว่าเขาโจมตีและดูดเลือดค่อนข้างจะหนักเนาะ เลยทำให้ยืนได้นานนะครับ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับ เก้า อันดับตัวละครโคตรแท้งที่คนเขายังเล่นกันอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลที่ผัดพลาดหา อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาด และคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ผมทำไปเพื่อความสนุกของคลิปเท่านั้นเนาะ อย่าดราม่ากันเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับสำหรับในวันนี้เนาะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมทำตัวละครสายไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็สำหรับ Kung Fu House ก็นานๆทำทีนะเนื่องจากว่าคอนเทนต์มันมีน้อยนะ ผมเล่นอัดตอนช่วงแรกๆไปหมดเลย ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ